สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นะคะนักเรียนได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับแก๊สอุดมคติ แก๊สจริง แล้วก็คุณสมบัติทั่วไปของแก๊สแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับ V ก็คือปริมาตรใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนนะคะไปเรียนรู้เกี่ยวกับ P ความดันต่อกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ นักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับ P ความดันนะคะ ซึ่งความดันของแก๊สนะคะ ก็คือแรงต่อหน่วยพื้นที่ ความดันเนี่ยจะเป็นสมบัติอย่างหนึ่งของของไหลค่ะ ก็คือของไหลแล้วก็แก๊สใช่ไหมคะ ความดันเนี่ยจะสามารถบอกทิศทางการเคลื่อนที่ของของไหลแล้วก็แก๊สได้ค่ะ โดยที่จะเคลื่อนที่นะคะ ไปจากส่วนที่มีความดันสูงค่ะ ไปสู่ส่วนที่มีความดันต่ำกว่าเสมอนะคะ
ต่อไปนะคะนักเรียนจะเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดความดันค่ะ ซึ่งเครื่องมือที่ใช้วัดความดันเนี่ยที่นักเรียนเห็นอยู่มันคือบารอมิเตอร์นะคะ ซึ่งบารอมิเตอร์เนี่ยนักเรียนเคยได้ยินหรือว่าเคยเห็นผ่านตาบ้างไหมคะ อ่าบางคนอาจจะเคยได้ยินหรือว่าได้เห็นผ่านตาบ้างนะคะ ซึ่งบารอมิเตอร์เนี่ยจะประกอบด้วยหลอดแก้วยาวตรงที่มีพื้นที่หน้าตัดเท่ากันตลอดนะคะ แล้วก็จะมีขนาดเท่ากับหนึ่งตารางเซนติเมตร แล้วก็มีความยาวประมาณหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ ซึ่งปลายด้านหนึ่งเนี่ยจะปิด ส่วนด้านในจะบรรจุอยู่ด้วยปรอทนะคะ แล้วก็จะบรรจุปรอทเนี่ยจนเต็มเลยค่ะ แล้วก็นำไปคว่ำในอ่างนะคะ ที่บรรจุปรอท ระดับของปรอทเนี่ยจะลดต่ำลงเล็กน้อยค่ะ แล้วก็จะทำให้มีที่ว่างตอนบนของหลอดแก้วที่เป็นสุญญากาศใช่ไหมคะ ดังรูปเลยที่นักเรียนเห็น ซึ่งแรงกดของอากาศนะคะ ที่กดลงบนผิวหน้าของปรอทในอ่างเนี่ย จะส่งผลให้ปรอทด้านในของหลอดแก้วเนี่ยยังคงระดับอยู่แต่ว่าไม่สามารถไหลออกมาได้นะคะนักเรียน ซึ่งระดับความกดอากาศที่ผิวหน้าของปรอทในอ่างเนี่ยจะมีค่าเท่ากับแรงกดอันเนื่องมาจากมวลของปรอทในหลอดแก้วค่ะ เพราะว่าถ้าใช้พื้นที่หน้าตัดของหลอดแก้วเท่ากับหนึ่งตารางเซนติเมตรนะคะ เมื่อวัดระดับความสูงของปรอทในหลอดแก้วเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบหกเซนติเมตรหรือว่าเจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตร จึงสรุปได้ว่าหนึ่งบรรยากาศ เอ ที เอ็ม นะคะ จะเท่ากับเจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรปรอทค่ะ มาดูเครื่องมือตัวถัดไปกันนะคะ เครื่องมือตัวถัดไปเนี่ยก็คือแมโนมิเตอร์ค่ะ ดูสิคะลักษณะมันเป็นยังไง เนี่ยก็คือจะเป็นการเปรียบเทียบความแตกต่างความสูงของผิวของเหลวในหลอดรูปตัว J ดังรูป เห็นไหมคะว่าตัวของเหลวด้านในเนี่ยที่เป็นสีดำเนี่ยจะเป็นตัว J ซึ่งในรูปเนี่ยจะใช้วัดความดันของของไหลนะคะ จะประกอบด้วยหลอดแก้วรูปตัว U ค่ะ แล้วก็มีของเหลวบรรจุอยู่ภายใน ปลายข้างหนึ่งเนี่ยปิด ส่วนปลายอีกข้างหนึ่งนะคะ จะต่อกับภาชนะที่บรรจุของไหลที่ต้องการจะวัดความดันค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียนจะเป็นการคำนวณหาความดันค่ะ ซึ่งสูตรที่นักเรียนเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นสูตรความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งสูตรความสัมพันธ์เนี่ยก็คือ P เท่ากับ F ส่วน A ค่ะ เมื่อ P นะคะคือความดันที่มีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนะคะ และ F คือแรงที่ของเหลวกระทำต่อวัตถุมีหน่วยเป็นนิวตัน และก็ A คือพื้นที่ และก็พื้นที่ราบ มีหน่วยเป็นตารางเมตรค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสูตรความดันสัมบูรณ์ค่ะ จะมีสูตรคือ P เท่ากับ พี ศูนย์ บวกกับ rho และก็ จี เอช นะคะนักเรียน เมื่อ P เนี่ยเท่ากับผลรวมของความดันบรรยากาศกับความดันเกจนะคะ เรียกว่าความดันสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็เมื่อ พี ศูนย์ เนี่ยเป็นความดันที่ผิวของของเหลวเท่ากับความดันบรรยากาศค่ะ ต่อไปนะคะก็คือตัว rho แล้วก็ จี เอช นะคะ จะเป็นความดันเนื่องจากน้ำหนักของของเหลวที่ระดับความลึกค่ะ จะเรียกว่าความดันเกจค่ะ
ต่อไปนะคะนักเรียนก็จะเป็นอุณหภูมิค่ะ อุณหภูมิเนี่ยจะใช้สัญลักษณ์อยู่สองตัวนะคะ ก็คือ T ใหญ่แล้วก็ T เล็กค่ะ T ใหญ่เนี่ยจะแทนเคลวิน ส่วน T เล็กเนี่ยจะแทนเซลเซียสนะคะ จะเป็นมาตราส่วนนะคะที่ใช้บอกระดับความร้อนของระบบค่ะ แต่ว่าไม่ได้บอกนะคะว่าสารนั้นเนี่ยมีปริมาณความร้อนเท่าใด ซึ่งก็กล่าวได้คือสารที่ร้อนเท่ากันจะมีอุณหภูมิเท่ากัน แต่ว่าอาจจะมีปริมาณความร้อนเนี่ยเท่ากันหรือว่าไม่เท่ากันก็ได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณและก็ความจุความร้อนของสารแต่ละชนิดค่ะ
ต่อไปนะคะนักเรียนจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ตรวจวัดอุณหภูมิค่ะครูเชื่อเหลือเกินว่าตรงนี้นะคะนักเรียนหลายๆคนคงเคยจะเห็นใช่ไหมคะ เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยนักเรียนเคยเห็นผ่านหูผ่านตาบ้างหรือเปล่า เคยเห็นใช่ไหมคะ ซึ่งเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยจะใช้ในการวัดอุณหภูมิหรือว่าระดับอุณหภูมิโดยใช้หลักการต่างๆค่ะ จะสามารถวัดอุณหภูมิของของแข็งของเหลวหรือว่าแก๊สก็ได้ค่ะ ซึ่งสารที่บรรจุอยู่ในเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยนักเรียนรู้ไหมคะว่ามันเป็นของเหลว เห็นไหมว่าเราจะเห็นเป็นตัวแดงๆ นั่นแหละค่ะก็คือของเหลว ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำ จะเป็นปรอท หรือว่าจะเป็นแอลกอฮอล์นี่แหละค่ะ เครื่องมือตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นเครื่องมือเทอร์โมมิเตอร์แก๊สค่ะ ที่จะใช้บรรจุเทอร์โมมิเตอร์โดยอาศัยการเปลี่ยนแปลงความดันที่เกิดจากการขยายตัวของก๊าซที่อยู่ภายในกระเปาะค่ะ เครื่องมือตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นเทอร์โมคัปเปิลค่ะ ซึ่งเทอร์โมคัปเปิลนะคะจะใช้สำหรับวัดอุณหภูมิในกระบวนการการผลิตภายในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ โดยจะใช้หลักการเปลี่ยนแปลงความร้อนหรือว่าอุณหภูมิเนี่ยให้เป็นแรงเคลื่อนไฟฟ้าค่ะ ซึ่งในการศึกษาเกี่ยวกับแก๊สนะคะ แล้วก็อุณหพลศาสตร์เนี่ย หน่วยของอุณหภูมิที่จะใช้เลยนะคะ นักเรียนก็คือเคลวินค่ะ ซึ่งจะเป็นอุณหภูมิที่สมบูรณ์ค่ะนักเรียน แล้วก็มีความสัมพันธ์กับหน่วยเซลเซียสนะคะ ดังนี้ค่ะ K เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า นะคะ บวกกับเซลเซียสนะคะ ที่เราสนใจก็จะเปลี่ยนจากองศาเซลเซียสเนี่ยไปเป็นเคลวินค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนจะเป็นจำนวนโมลของสารค่ะ ซึ่งจำนวนโมลของแก๊สนะคะ จะเป็นปริมาณของสาร โดยที่ หนึ่ง โมลเนี่ยจะมีจำนวนอนุภาคเท่ากับเลขอะโวคาโดค่ะ โดยที่แก๊ส หนึ่ง โมลเนี่ยจะมีจำนวนอนุภาคเท่ากับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม อนุภาคค่ะ มีปริมาณเท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่หนึ่งสี่ ลูกบาศก์เดซิเมตร ที่ เอส ที พี ค่ะ เมื่อ เอส ที พี เนี่ยเป็นสภาวะมาตรฐานกำหนดไว้ที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศา แล้วก็ความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม ค่ะ โดยมวลโมเลกุลของสารนั้นนะคะ โมลจะเท่ากับ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ N ส่วน หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม เท่ากับ V ส่วน ยี่สิบสองจุดสี่ เมื่อโมลเท่ากับจำนวนโมล G เท่ากับมวลของสาร มีหน่วยเป็นกรัม เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับมวลโมเลกุลหรือว่ามวลของอะตอมของสาร N จะเท่ากับจำนวนอนุภาคของสาร V จะเท่ากับปริมาณแก๊สมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เดซิเมตรหรือลิตรที่ เอส ที พี มาค่ะ นักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนรู้ไป เดี๋ยวเรามาเช็คความรู้กันหน่อยนะคะว่าหลังจากที่เราได้เรียนเรื่องความดันแล้วก็อุณหภูมิไปเนี่ย เราสามารถตอบคำถามของคุณครูได้หรือเปล่า มากันที่ข้อแรกเลยนะคะ ข้อใดไม่ใช่หน่วยของความดัน หนึ่ง นิวตัน สอง นิวตันต่อตารางเมตร สาม ลิตร สี่ ตารางเมตร เห็นไหมคะว่ามีช้อยตัวไหนที่ เอ๊ะ แปลกแล้วก็แตกต่างอยู่ ครูเชื่อว่านักเรียนตอบได้ งั้นเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยก็คือข้อสามก็คือลิตรนั่นเองค่ะ มีนักเรียนคนไหนตอบถูกบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ มาที่ข้อต่อไปกันเลยนะคะ ถ้า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเนี่ยจะต้องการเปลี่ยนให้เป็นอุณหภูมิในหน่วยเคลวินจะต้องทำอย่างไรคะ จำได้ไหมคะว่าจะต้องเอา สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า เนี่ยไปทำอะไรกับองศา เอามาบวก เอามาหาร หรือว่าเอามาลบคะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกัน เฉลยนั่นก็คือข้อที่หนึ่งใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้านักเรียนจะต้องการเปลี่ยน ยี่สิบห้า องศาเนี่ยจะให้ไปอยู่ในหน่วยเคลวินนักเรียนจะต้องเอา ยี่สิบห้า องศาเนี่ยไปบวกกับ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า จะได้เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบแปดจุดห้า เคลวินนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อใดคือเครื่องมือที่ใช้วัดอุณหภูมิ ข้อหนึ่งเทอร์โมมิเตอร์ ข้อสองเทอร์โมคัปเปิล ข้อสามเทอร์โมมิเตอร์แก๊ส ข้อสี่ถูกทุกข้อ ครูเชื่อว่าข้อนี้นักเรียนตอบได้แน่นอนค่ะ งั้นเราไปดูเฉลยกันเลยนะคะ เฉลยก็คือถูกทุกข้อเลยเพราะว่าทุกตัวเนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดอุณหภูมิ มาดูกันที่ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อใดคือเครื่องมือที่ใช้วัดความดัน ข้อหนึ่งเทอร์โมมิเตอร์ ข้อสองเทอร์โมคัปเปิล ข้อสามบารอมิเตอร์ ข้อสี่เทอร์มอมิเตอร์แก๊ส คุ้นๆไหมคะ ข้อนี้เหมือนข้อเมื่อกี้เลย ข้อไหนที่แตกต่างอยู่ งั้นเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ครูเชื่อว่านักเรียนต้องตอบถูกแน่นอน ข้อนั้นก็คือข้อที่สามค่ะ เพราะว่าเครื่องมือทุกเครื่องมือเนี่ย ข้อหนึ่ง ข้อสอง แล้วก็ข้อสี่เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดอุณหภูมิใช่ไหมคะ มีแค่ข้อสามนี่แหละ ที่เป็นเครื่องมือที่ใช้วัดความดันก็คือบารอมิเตอร์
เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนไม่เหนื่อยกันเลยใช่ไหมคะ ยังไหวใช่ไหม งั้นไปเรียนเนื้อหาต่อไปกันเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ